ดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจากได้หักแค่นั้นแต่ถือเพื่อนกีดกันความหักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่ดีอย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสอง คู่ขนานครับผมของนุกธนดล ขอบคุณครับ ปาดนามาติเนี่ย พี่สาวผมเอง คือจังโชคชะตากำลังเล่นโก เหตุให้เฮาสองคนคือทางขนาน หากกันซ้ำได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเอาสารคือจังทางขนานน้อยใจเด นอ แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาหักกันแต่บ่ได้คลอ น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่ กันได้หูจากได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่ดี อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแต่หักเฮาสองแน่เป็นยา ขอบคุณที่ช่วยกันร้องนะฮะ เห็นทุกเวทีแล้วนะร้องช่วยนุกทุกเวทีเลยนุกดีใจมาก ช่วงต่อจากนี้ร้องช่วยกันนะครับผม แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาหักกันแต่บ่ได้คลอ น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมา อยากสมหวังอยู่เด้จะให้พังเพยให้ได้พอ ขอโทษนะครับที่วันนี้อ่อนแอให้ทุกคนเห็น ขอโทษจริงๆ จริงๆนุกไม่อยากร้องไห้แบบนี้ให้ทุกคนเห็นเลยนะ แต่มันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยจริงๆ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร สู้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 อ่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
คุณเห็นหรือเปล่า คุณเห็นพลังคนที่รักคุณเยอะแยะมากมายหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า คุณไม่ได้ยืนแค่ตัวคนเดียว คุณยังมี ทุกคนอีกมากมาย มีมิตรภาพ ทุกคนที่มาอยู่นี่คือครอบครัวของเราทั้งหมด คุณมาอยู่จุดนี้ได้คือคุณเก่งที่สุดแล้ว
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณ น้อยใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวจากได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสองแน่เป็นหยัง เปิดทางให้หักเขาสมหวัง บ่อยากเป็นคือจัง กับทาง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆผมไม่อยากที่จะให้ทุกคนไปเห็นในจุดนี้ของผมไง มันก็มีบางช่วงเนาะ ขอโทษทุกคนครับที่อ่อนแอเคยสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่อ่อนแอแต่ว่าขอโทษทุกคน
ขอเสียงพลังความรักของทุกคนให้กับผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่าครับ